คติง่ายๆในการใช้ชีวิต ไม่ยุ่งเรื่องคนอื่น เอาตัวเองให้รอด ไม่ล้ำเส้นใคร แล้วก็อย่าให้ใครมาล้ำเส้นเรา เป็นคนดีได้ แต่ต้องรู้จักปกป้องตัวเอง ที่เหลือเก็บเกี่ยวความสุขให้มากที่สุด เท่านี้ก็เพียงพอแล้ว
โอ้แม่บัวแรกแย้ม เจ้าช่างแจ่มเหลือใจ เคยมองตัวบ้างไหม ใครๆชอบน้องมองกันหมดเมือง ผิวก็ดำใส่แดงคำคมห่มเหลืองน้องอย่าโกรธเคืองก็คนทั้งเมืองเรื่องลือใช่ไหม แม่จันแรงแก้มแดง บ้านอยู่แห่งหนใด